เออนะ
ข่าวแรกข่าวแรกครับ
เอามาข่าวแรก
มา
ต้องบอกเลยว่าครบ 7 ปีแล้วนะครับ ยังสดเสมอนะพบกับ
ค่ะ
7 กิจกรรมสุดพิเศษจาก Special Force 7 ปี
อืม
Anniversary จ้า
อือ
จ้าพี่เท่
เขา
หือ
งคะแต่น้องก็ยังอยากได้ปืนกุหลาบอยู่นะคะ
บอกว่าโอ้ เดินทางเข้าสู่ปีที่ 7 ของเกมออนไลน์แนว FPS นะครับ ที่ได้รับความนิยมตลอดกาลอย่าง Special Force ต้องบอกตรงๆเลยนะว่าได้รับความนิยมจริง ๆ นะฮะ
ครับผม
ทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่าคนเล่นเต็มเซิร์ฟเวอร์เลยนะฮะ เตรียมพบกับ 7 กิจกรรมสุดพิเศษนะฮะที่ตอบแทนชาว Special Force ทั่วประเทศ
อ่า
พันธุ์แท้ทุกคนตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้แน่นอนครับ
ครับผมโอ้โหสุดยอดมาก
ค่ะ
อันนี้อะไรครับพี่วูครับ
ปืน พยายามจ่ายใน SMS ด้วยปืน
โอ้
7 ปี Special Force
ยไม่เป็นไรเอาข่าวก่อนเวลาเราน้อยเวลาเราน้อย
ปืน 7 ปี Special Force AK74 และ M200 ครับ
ครับ
ครับผม
นี่เป็น AK74
นะ
โห
ครับ
ต้อง M200 นะ
ฉลุลายไทยมาเลย
ถ้า M150 นี่ไม่ได้นะ
ท่านดื่มกับเราสองคนโปรสังเกตเขาเติมมาฉลองก่อนดื่มทุกครั้ง
นี่ M200 นะฮะเป็นปืนกลอากาศยอดฮิตกับปืนซุ่ม sniper ชนิด
อือหือ
Bolt Action นะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในรูปแบบของปืนฉลองครบ 7 ปี
โอ้
Special Force
โบอย่างเงี้ยเหรอโบ
เป็นลายกระหนก ผมดูอยู่เป็นลายไทย
อ๋อ
ฮะ
อ๋อ นี่ได้รับการออกแบบจากทีมงาน Special Force Thailand เป็นพิเศษเนื่องจากโอกาสนี้โดยเฉพาะนะฮะ
นี่ไงเลยเป็นลายกระหนก เย้
ครับผม
อยากได้ด้วย
ก็เป็นกิจกรรมแรกเล่นแลกลุ้นกิจกรรมที่ทุกคนมีสิทธิ์ร่วมสนุกกันง่ายๆนะฮะ
อือหือ
ต้องบอกว่ารับไอเทมฟรีๆง่ายๆเลยเพียงเข้าเล่นทุกๆ 10 นาที หรือใช้เงิน
อืม
SP คือเงินในเกมนะฮะทุก 10,000 SP สะสมแต้มเพื่อแลกไอเทมนั่นเอง
ค่ะ
อย่า
นะครับผม
วันนี้จองใช้03นะเพราะ 03มีตังค์
อุ้ย เราต้องบอกด้วยนะฮะ
<laughs>
นำไปลุ้นรางวัลใหญ่นะฮะมอเตอร์ไซค์
ครับ
Honda MSX 125
เฮ้ย
ต้องถามทั้งเมย์แล้วฮะสำหรับคัน
เดี๋ยว
ค่ะ
นี้
เดี๋ยวลาย Special Force รางวัลรวมมูลค่ารวมถึง
อุ้ย
700,000 บาท
โอ้ย
คุณพระคุณเจ้า
เฮ้ย
ถามเมย์แล้วครับในฐานะเป็น biker ฮะ
อันนี้อยากได้จริง
ครับ
ในฐานะเป็น biker คันนี้เป็นไงบ้าง
ไม่คือต้องบอกว่ามอเตอร์ไซค์ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เขาก็แบบเหมือนกับตอนนี้กำลังแบบได้รับความนิยมจากตลาดของบ้านเรามากๆเพราะว่า
อ่า ครับ
เริ่มมีรายการการแข่งขันของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้เยอะขึ้นในปีนี้เป็นปีแรกด้วย
เป็นที่ต้องการของตลาด
เป็นที่ต้องการของตลาด
หายเยอะสุด
ไม่ใช่
<laughs> ออเดอร์เยอะ
ยังไงเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรางวัลใหญ่เลยนะครับสำหรับ
ครับ
เฮ้ ย
Special Force 7 ปีของเราต้องบอกว่ายิ่งใหญ่มากๆเลยยังไงก็ลองไปลองดูใครดวงดีเผื่อจะคว้ามันไปนะฮะมาดูกิจกรรมต่อไปครับสำหรับ
ครับผม
คันนี้มือสองเท่าไหร่ฮะ
Prize
มือหนึ่งยังไม่รู้เลย <laughs> ทำมือสองแล้ว
กิจกรรมที่ 2 Price of Honor นะฮะ
R
ได้
Reset นะฮะกิจกรรมที่ได้รับการเรียกร้องมากที่สุดนะคือเคยจัดมาแล้วเรากลับมาแบบ Reset กันด้วยนะกับการแจกปืนระดับยศ
อ่าฮะ
Price of Honor นะฮะไม่ว่าจะหายหรือตีบวกไปหรืออยากจะได้ใหม่ก็มากดรับกันไปเลยแบบฟรีๆจ้า
อืม จ้า
เป็นแบบของรางวัลสำหรับผู้ที่
มีเกียรติยศ
เขาเรียกว่าอะไรนะแบบฮะ
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีใน
มีเกียรติใช
ใช่ครับ
เกม Special Force นี่ตรงนี้เลย
่ นะเหนียวแน่นน่ะแฟนพันธุ์แท้
ใช่
ทนกาวฮะ
ใช่
ต่อเลยครับ
กิจกรรมภายในเกมนะครับ
ไม่ยุ่งเลยครับ
ทำให้เนี่ยเกม Special Force เนี่ยสนุกสนานมาตลอด 7 ปีเลยทีเดียว มาฉลองครบรอบ
จ้า
7 ปีกับ Special Force กันต่อ
เฮ้ย
ค่ะ
เป็นกิจกรรม Special Force Special Land นะฮะ กิจกรรมที่จะ
ฮะ
ครับผม
ให้ผู้เล่นเนี่ยได้มาร่วมสนุกกับมินิเกมครับ
เย่
ยอดนิยม
ครับ
Special Force ได้เคยเปิดให้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ แล้วก็มาร่วมสนุกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อื
อืม
ม นี่เขาโอ้ย
มาแล้วโอ้นี่มาให้ดูด้วยนะฮะ
มาเป็นแผนผังเชียว
ยิงเป็ดทุบตุ่นตัดระเบิด
เอ้ยนี่เปิดกี่วันเนี่ย
Special Force Special Land แจกเน้น 14 วันเต็มๆไปเลย
เฮ้
ครับ
ดู
ย
ก็จะมีตัดระเบิด ยิง
อืม
อ๋อแต่ระเบิดที่เขาก็เคยมียิงเป็ดก็เคยมีมาให้เล่น
เป็ด เคยเห็นกันไปแล้ว ยิงเป้าแบบไฮเทคนะครับ ทุบตุ่นนะฮะ
อืม
ครับผม
นี่เป็นมินิเกม
ครับ
ค่ะ
นะครับ ก็ 1-14 สิงหาคมนี้นะครับ 14 วันเต็มๆเลย
โอ้ 1 ถึง 14
เนี่ยแล้วไอเทมที่ขึ้นอยู่นี่ก็
เขาจะมีรวม
มากันครบ
ได้รับรางวัลไปถ้าเล่นครับ
รุ่นเดอะ7 ปี
มีกิจกรรมไหมอ่ะ
พิธีกรตั้งแต่7 ปีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่า
ตั้งแต่ยังรถโชว์กันอยู่เลย
ซึ่งที่เห็นอยู่เมื่อกี้ก็จะเป็นรางวัลแต่ละมินิเกมกันไปนะฮะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
จ้าเพราะรักจึงให้อ่ะเมื่อกี้
ใช่ครับผมมาที่เงื่อนไขกันนิดนึงแล้วกันนะครับผู้เล่นเข้าเล่นเกมครบ 20 นาทีนะครับรับ 1 coin สำหรับการใช้เล่นกิจกรรมเหมือนไปหยอดเหรียญ
อ๋อ
ฮะ
20 นาทีได้ 1 เหรียญนะฮะ
ได้คอยด้วยอ่าฮะ
ครับผม
เล่นครบ 60 นาทีทีมงานแจกเหรียญเพิ่มให้ผู้เล่นอีก 2 coin
อืม
อันนี้เป็นพิเศษเลยนะครับ
โอ้ยเลิศ
เมื่อผู้เล่นร่วมกิจกรรม 20,000 คนแรกจะมีโอกาสรับไอเทมพิเศษเลยนี่เป็นเซอร์ไพรส์
เอา
20,000 คนแรกเท่านั้นนะฮะ
โอ้ยได้คอย
ได้สะใภ้เป็นอะไรครับ
ได้ไม่ใช่เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
อ่ะ
แหมพอเขาทักหน่อยแล้วพยายาม
อันนี้ก็เป็นคร่าวๆเป็นคร่าวๆสำหรับกิจกรรมมาต่อกันเลยต้องบอกว่ายิ่ง
ครับ
ครับผม
ใหญ่จริงๆเพราะรักจึงให้
เพราะอะไรนะคะ
เพราะไลค์จึงฮัก
เนี่ยคนธรรมดาจะไม่ผวนแล้วนะ
ใช่นอกจากตุ๊ดเท่านั้นน่ะเพราะรักเฮ้ยพูดผิด
เฮ้ย
คน
เพราะรักจึงให้
เขาเรียกว่าเป็นผู้ชายมีกิมมิคครับ
โอ้โห
เพราะผมรักครับผมถึงให้
เออ
นะฮะ กิจกรรมที่จะทำให้ผู้เล่นได้ร่วมสนุกไปกับเกมที่คุณรักอย่าง Special Force พร้อมรับไอเทมได้ทุกวันตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ
ครับ อือ
เอ
พิเศษสุดสำหรับเดือน
หือ
อ
สิงหาคมนี้เลย
อือหือ
นี่ ผู้ชายมีกิมมิกหรือว่ามีกิฟต์
มีกิฟ
วิงวิง
glitter
ง่ายๆเลยง่ายๆเลยกดแชร์กิจกรรมผ่าน
ต่อ
Facebook รับไอเทมไปเลย
เฮ้ย
ฟรีๆ
เฮ้ยง่ายแค่นี้เหรอ
กดแช่ได้ไหมกดแช่ได้ไหมกดแช่ไม่ได้
ไม่จบอะข่าววันเนี้ย นั่นก็ขัดนี่ก็ขัดต่อย
แล้วข่าวยาวซะด้วย
คุณพัฒนิตครับประตูทางนู้นนะ
เออมันเหมือน
อ่ะ
เดี๋ยวเซียจะเดินเข้า
กันว่า
มา
มา
โอเค
ดูฮะเป็นดูมนะครับสุดยอด rare item ลายสักระดับตำนานที่ออกแบบโดยทีมงาน Special Force Thailand
โอ้ยดูมากเลยอ่ะ
ดูมจนไม่เห็นลาย
ไหนว่าลาย
ที่1ปีเนี่ยจะมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะแล้วก็ที่ประเทศไทยที่เดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับ 7ปี Special Force ของเรา
ไหน แล้วดูมอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
ครับผมในกางเกง
แล้วดูมอยู่ตรงไหนดูมอ่ะ
ก็ต้องบอกว่ายังมีความพิเศษอื่นๆนะฮะที่ต้องขออุบเอาไว้ก่อน
อ๋อ
สัก
ด้วย
ไม่เขาสักน้ำมัน
น้ำมันสักน้ำมัน
เดี๋ยวนะ
คือต้องรอของขึ้นแล้วถึงจะเห็นลายอะไรวะ
เออ
นี่มัน10 แพ็คแล้วล่ะ มันไม่ใช่ซิก อันนี้ 10 แพ็ค
หนึ่งสองโอ้
10 แพ็ค10ห่อเลยเหรอ
เขียนเกิน
ญาติเยอะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยมีของรางวัลพิเศษอีกแต่เขาบอกทีมงานเนี่ยขออุบไว้ก่อนนะฮะนี่
ครับผม
โอเค
ครับ
คือกิจกรรมทั้งหมดเลยสำหรับ Special Force 7 ปีนะฮะเปิดมาถึง
เฮ้ยเยอะ
7 ปีด้วยกันและตอนนี้ยังถือว่ายังเป็นสุดยอดเกม FPS ของประเทศไทยอยู่เลยนะฮะ
นะ 7 year นะจริงๆเราก็อยู่กันมาเยอะเนิ่นนาน
ยังไงตอนนี้ก็ ถูกต้องเข้าไปร่วมกิจกรรมกันได้นะฮะมาต่อกันเมื่อกี้เป็นกิจกรรมจบไปแล้ว
อ่ะยังไม่หมดอีกเหรอ
หมดอะไรอ่ะวันนี้
ยัง
หมดอะไร
SF ให้เขาเลยคนเดียวเนี่ย
หมดแรงอ่ะ
ข่าวที่2 เราวันนี้ครับเมื่อกี้เป็นกิจกรรมไปแล้วนะฮะครบ 7
ก็แล้วแต่ ค่ะ
ฮะ
ปีดี7หนไม่ใช่
ไม่ใช่จะหนัง
อันนี้ก็เป็นครบรอบ7ปีอันนี้เป็นข่าวการแข่งขันกันบ้างนะฮะ
โอ้มาที่การแข่งขันบ้างดีกว่า
รับสมัคร Logitech G Thailand Tournament ภาคกลางครับ
อือ
อ่าฮะนี่
ครับผมนะฮะ
หือ
คืออีกหนึ่งรายการเนาะ
ใช่ครับผมเปิดศึกการแข่งขันนะครับ Newbie Cup ที่จัดขึ้นในปี
อืม
2012 และในปี 2013 นี้ Special Force ได้ร่วมกับทาง Logitech G
อือหือ
ยกระดับการแข่งขันนะครับเพิ่มความเข้มข้นของรายการนี้ครับ
newbie นี่คือหน้าใหม่
ถูก
ไม่ใช่ newbie เนี่ยคือการแข่งขันที่เข้มข้นมากกดจน newbie เลย
ไม่ใช่
ไม่ใช่หน้าใหม่หน้าใหม่
newbie นี่คือหน้าใหม่ยังไม่เคยได้รางวัลอะไรมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นพวกแชมป์เนี่ยห้ามลง
ใช่ครับ รายการนี้นะครับเกิดขึ้นมาเพื่อผลักดันนักกีฬาหน้าใหม่ฟังไว้ป่านหน้าเก่า
นี่ไง
ครับ
ยังเอาเล่นไม่ได้เฮ้ยเราพูดถึงว่าหน้าใหม่แล้วนะ
<laughs> โมมา
มันเหมือน
เขา
ใหม่สิ
rebuild ใหม่อะ renovate ขึ้นมาใหม่
ลืมแล้วอ่ะ
rebirth ใหม่เลย
เข้าแข่งขันโดยเฉพาะของทีมหน้าใหม่เท่านั้นเพื่อเตรียมทีมนะฮะเ
จ้า
ครับ
ข้าสู่การแข่งขันระดับมืออาชีพต่อไป
อือหือ
ค้นหาตัวแทนของ 4 ภูมิภาคนะฮะเพื่อเข้ามาชิงชัยในรายการ
อืม
Logitech G Thailand Tournament Final ที่กรุงเทพมหานครเพราะวงการ
อ่าฮะ
อืม
e-sport จะอยู่ได้ไม่ใช่เพียงผู้เล่นหน้าเดิมๆครับ
อ๋
นี
จ่ ริงๆทรัพยากรที่สำคัญคือทรัพยากรรุ่นใหม่นะครับ
อ
ครับผม
ครับผม
ไม่ใช่รุ่นเก่าอย่างเรา
เฮ้ยลิปโป้รวมทีมกันเปล่า
เฮ้ยเราไม่เก่า เฮ้ย หน้าใหม่ด้วยเพิ่งมาจากจีนด้วยต่าง
เออ
ไอ้แป๊บนึงอย่างพวกคุณยัง
ชาติด้วย
ครับ
นับอยู่ว่าตอนนี้ว่าเป็น newbie เพราะไม่เคยได้รับรางวัลมาหลายปีแล้ว
แต่ฝีมือไม่ newbie นะ
คือผมพูดจริงๆคือทุกคนเนี่ยจะมองว่าผมเก่งผมไม่เก่งมันก็เป็นตามอายุแต่ถ้าเรื่องความฉลาดอะผมเหนือกว่าคุณแน่นอน
อ่า ครับ โอ้
นี่
ย
เนียอะไรนะเนียอะไรนะ
เฮ้ยเนี่ยอะไรวะ
<laughs> นาเนีย
นาเนี่ยที่มันอยู่ในป่า
ทุยในเซีย
มา
เนียรี่กอดเนาะ
ลาเกีย
มาดูเงินรางวัลกันบ้างเงินรางวัล Logitech G Thailand Tournament รอบ final นะฮะจัดขึ้นปลายปีนี้นะฮะปลายปี 2013 ดูรางวัลนิดนึงฮะ
จ้า อือหือ
ครับ
รางวัลชนะเลิศครับได้รับทุนการศึกษา 20,000 บาท
อือหือ
นะฮะอันดับ
อืม
2 ครับจำนวน 10,000 บาทเกือบแล้ว ดิจรัสเกือบเล่นผมแล้ว
เออ
นะฮะ 10,000 บาทครับที่ 2 ครับป่าน
ครับ
นะฮะแล้วก็อันดับ 3 นะครับเป็นอันดับ 3 ร่วมด้วยคืออันดับ 3 และอันดับ 4 เนี่ยได้เงินรางวัลกลับบ้านไปด้วยกันเลยคือ 5,000 บาท
อ่า
นะครับ
ครับผม
เออนะ
มันเกือบให้10 บาท
เออ
โอ้โหมันเล่นของเว้ย
มีจุดมาอย่างนั้นด้วยลงสตางค์ 10 บาท
คุณลุ้น มาดูการ
ไอ้นี่มันเบอร์ตลอดไอ้คนเนี้ย
เปิดรับสมัครเกือบ10 บาทแล้วเมื่อกี้ เปิดรับสมัครรอบ 16 ทีมเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 23 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคมนี้นะฮะ
ครับผม
จ้า
ครับ
ประกาศผลทีมที่ได้รับเลือกนะและทีมสำรองคือวันที่ 5 สิงหา แล้วก็ทำการจับฉลากแบ่งสายหน้างานนะจ๊ะ
อืม
จบยังฮะ
อ่ะคุณป่านเอาไปคาเฟ่หน่อย
มาช่วย SF Cafe ครับนะครับ
ไม่คุณ
ครับ
ผม
ป่านเขาชอบไปคาเฟ่
ครับผม
ใช่
นะฮะ
ช่วงนี้ต้องนวดด้วยเมื่อกี้ผมดูดวง
ต้องให้เขาอ่าน
นี่
มา
เอาจริงเหรอ
เหรอ
คนเกิดวันนี้ต้องนวดบ่อย
แล้วน้ำมันน่ะเหรอ
นวดด้วยเท้า
คาเฟ่ครับก็ปั่น
คาเฟ่ครับผม The Emperor Legion Knight
มันดังเดียว
นี่เปิดสมรภูมิรบคัดตัวแทนภาคกลางรับสมัคร 21 กรกฎาคมจนถึง 4 สิงหาคม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดมาก็ฝรั่งนะ
มันเริ่มขึ้นเรื่อยๆจริง
ไป
เดี๋ยว
อ่ะ
มาจริงเลยอ่ะ
ทำไมต้องหลังเป็นงี้วะ
คุยกับลิปโป้แป๊บเดียวออกจริงเลยอ่ะ
เดี๋ยวก่อน ป่านจานต่อเดี๋ยวเมื่อกี้ทวนนิดนึงอย่างเมื่อกี้เนี่ยทาง Logitech เนี่ยของถ้วย Logitech เนี่
ครับ
เป็น newbie
ยจะเป็น newbie นะฮะ
ก็คือเป็นถ้วยสำหรับหน้า
ครับผม
ถูกต้องฮะส่วนนี้เนี่ยจะเป็นถ้วยหลักแล้วนะฮะ
ใหม่ คือต้องบอกว่าคาเฟ่ครับเนี่ยมีมาตั้งแต่ปีแรกเลยป่ะ
อันนี้คือลงได้ อิสระอันนี้
ตัวนี้
ถูกต้อง
มีมาตั้งแต่ SF ปีแรกเลยอ่ะ
ถ้วยนี้
ถ้วยฮิตถ้วยฮิต
เพราะคุณเคยได้ถ้วยนี้ป่ะ
โหดสุด ไม่
อุ้ย
ไม่
โอเค
เฮ้ยเราจะเคยได้แคนน่ะไอ้ที่เรานั่นน่ะ
ที่ เปิดเครื่องกันน่ะ
ก็นั่นก็ไล่ตามคาเฟ่เหมือนกันนะคาเฟ่ครับอ่ะ
เปิดกำลังระลึกถึงอดีตกันอยู่นะฮะ
ต่อ ปัจจุบันนี่ว่ะ
นะฮะ นะฮะไปไม่ถูกเลยฮะ
ต่อเลยครับ
ก็คาเฟ่ไงคาเฟ่ครับน่ะ
โอ้โห คาเฟ่เนี่ยจะหาตัวแทนจากแต่ละภูมิภาคไม่ว่าเป็นภาคเหนือภาคใต้
ห้า ภาค
ครับ
ภาคกลาง
แล้วก็ภาคกรุงเทพและปริมณฑล
กรุงเทพและปริมณฑล
คือตอนนี้ผ่านมาหลายภาคแล้วอันนี้ภาคกลางแล้ว
ครับผม
นะโอ้ภาคถ้าภาคกลางก็ใกล้จะภาคสุดท้ายแล้ว
ถูก
ใช่
ใกล้จะสุดท้ายแล้วเพราะสุดท้ายจะไปกรุงเทพและปริมณฑล
ต้องครับ ถูกต้องฮะ ใช่แล้วเขาจะเอาตัวแทนแต่ละภาคเนี่ยมา final กัน
ใช่ครับ
ใช่
ครับผม
ครับ
เราดูเงินรางวัลดีกว่ารายการนี้ไม่เคยทำให้คุณผิดหวังอยู่แล้วครับผม
ดูเงินรางวัล จริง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 
เงินรางวัลที่หนึ่งนะฮะ 50,000 บาท
โอ้โหเฮ้ยถูกทางแล้วต้องอันนี้แหละ
ห้าคนคนละหมื่น
มันเว้นจังหวะได้ดีมาก
คนละหมื่นคนละหมื่น
พร้ อมด้วยสิทธิ์พร้อมสิทธิ์ด้วย
เรายังไม่มีตัวสำรอง
ครับ
ติดอะไรคะ
สิทธิ์มาทั้งสำนัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
สิทธิ์เข้าแข่งขัน
สี่เข้าแข่งขัน Special Force Thailand Championship 2013 นะฮะ
ครับ
ครับโอเย่
ผม รองแชมป์ครับก็มีรางวัลเหมือนปลอบใจ
30,000ป่ะ
30,000 บาท
โอ้ยแทงหวยไม่เคยถูก
โอ้โห ไม่แปลกเลยนะฮะที่ถ้วยนี้เนี่ยนิยมมากเลย
นิยมมาก
และได้สิทธิ์เข้าไปล้างตาครับผมเข้าไปชิงแชมป์ประเทศไทย
ฮะ โอ
กับรายการ Special Force
ในห้อง้น้ำ
ไม่ใช่สิ
Thailand Championship 2013
คือตอนนี้เอา2อันดับด้วยนะ2อันดับ 2อันดับ
เอาแชมป์กับรองแชมป์
ดูอันดับ3ได้หรือเปล่า
อันดับ 3 นะฮะกับอันดับ
ครับ
4 ไม่ต้องเสียใจนะฮะ
ครับ
รายการนี้ครับผมแจกแน่นอนครับ
เท่าไหร่ครับ
10,000 บาทโอ้โห
โอ้ยเนี่ยไม่เคยถูกหวยแต่จะได้ถูกตลอด
เดี๋ยว
อะไร
ต่อทีม
ต่อ
ก็ต่อ
10,000 บาทต่อ
ทีมเหรอ
ทีมไง
ทีมไม่ใช่แบบไปหารกัน
10,000 บาทไง ฉันไม่เคยไปแทงหวยไม่เคยถูกแล้วจะเดาอย่างเงี้ยต้องได้ถูกอ่ะ
5 คนนี่คนละ 2,000 แล้วนะ
และครับและอีกและอีก
และ
กูลุ้นตรงมึงนี่แหละป่านเอ้ย
สิทธิ์เข้าแข่งขันอีกแล้วครับผม Special Force Thailand Championship 2013 ภาคนี้เอา 4 ทีม
โอ้ 3 4เลยนะคือเอา4ทีมเลยแต่ปกติเนี่ยบางทีเอาแค่ทีมเดียวบางรายการเอาทีม
เฮ้ ย
ใช่
เดียวบางรายการเอา2ทีมครั้งนี้เอา4ทีมเลย
นี่ 4ทีมเลยนะ
เป็น
และที
เพราะว่าถือว่าเป็นถ้วยใหญ่ถ้วยหลักที่อยู่กับ
ถ้วยหลักก็ว่าได้
ใช่
Special Force มานาน
มชนะเลิศนะรายการไนท์ของแต่ละภูมิภาคเนี่ยเงินรางวัลก็ 10,000 บาทพร้อมสิทธิ์แข่งขันคาเฟ่ครับ
ครับ
The Emperor ปืนทองสำหรับแชมป์6 กระบอก นะ
ครับ
gaming gear จากทาง TTE Sport
ครับ
ครับผม
ครับผม Mouse Black Combat White
นี
อ่า
ตกลงจะ
นี่
่
Black หรือจะ White ครับ
น่าจะ
คือแบ็คกับไวท์ไ
ก็แบล็คไว้นะ
black and white black and white
งสองสีไง
โอเค พร้อมด้วยโลโก้แดงตรงกลางนะฮะ
ครับ
นะคะ
ถูกต้อง
Mousepad Concore Control
นี่
นี่
เออ
อันนี
คันคอ
คอน
อ๋อ
้
คอ
คันคอ
สำหรับทีมแชมป์แต่ละภูมิภาคนะอันนี้เป็นรางวัลเหมือนเสริมขึ้นมาให้
รางวัลพิเศษ
เออ
ครับผม
จากทาง
คือมี gaming gear เสริมมาให้ด้วยเป็นส
ใช่
Accessory สุดยอดของประเทศไทยนะ
ปอนเซอร์
TT Sport
ทีมรองชนะเลิศนะฮะ
ครับ
รายการ Night ของแต่ละภูมิภาคเนี่ย
ครับ
ก็จะได้เงินรางวัล 5,000 บาท
อืม
พร้อมด้วยสิทธิ์เข้าแข่งขันคาเฟ่คัพ The Emperor แล้วก็ gaming gear จากทาง GT Sport ด้วย
นี่ไง
นี่ฮะก็คร่าวๆนะที่เราเห็นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมาส์หรือแผ่นรองเมาส์ต้องถือว่า
อยากได้อ่ะ ใช่
ใช่
สุดยอดมากๆเลย
สุดยอดจริงๆ
ใช่ครับ
หูฟังก็ดี
ครับ
อืม
เมาส์แพดก็ดี
และ
มีอีกเหรอ
ทีมที่เข้าแข่งขันนะไม่ว่า32ทีมเนี่ย
อืม
มีเงินรางวัลปลอบใจครับ
ครับ
เป็น
เป็น
50,000 ครับ
50,000 บาท
50,000 เลยอะฮะ
ในเกม
50,000 บาท
ในเกมนี้ไม่ใช่ในเกมแบบ SP นะ DE ครับผม
อ้าว
เฮ้ย
จ้า
50,000ดีก็เท่ากับ500 บาทไทย
ใช่
ก็คือคุณผ่านเข้า
เป็นประเทศไปเลย
32 ทีมเนี่ยคุณได้ละ
500 บาท
50,000 DE
50,000
ครับผม
ก็ 500 บาทนะ
500 บาทนะ
ต่อคนใช่ไหมต่อคนนะ
ใช่ต่อคน
500 บาทนะ
หรือต่อทีม
เปิดรับสมัครการแข่งขันรอบ
ไม่รู้ล่ะ
32 ทีม Legion Night เขตภาคกลางนะครับผม
ครับ
โอเย่
21 กรกฎาคมถึง 4 สิงหาคมนี้จบที่เวลา 6 โมงเย็นครับ
ก็เปิดแล้วนะเปิดแล้วนะ
นี่ 4 สิงหานะฮะหลังจากปิด6
นะ
โมงเนี่ยทีมงานก็ติดต่อกลับไปตามทีมต่างๆเพื่อยืนยันว่าแข่งจริงนะ
ครับ
จ้า
แต่อันนี้น้องๆอย่าชะล่าใจนะบางทีเห็นเปิดรับสมัครนานไงไปสมัครวันสุดท้ายดีกว่า
ไม่ทัน
เต็มนะ
ทีมเต็มนะทีมเต็มนะนี่ขอเตือนนะฮะ
รีบไปจองที่ไว้ก่อน
แล้วก็
ใช่ครับ
เหมือนตลาดนัดเปิดท้ายอะจองที่ก่อน
5 สิงหา ประกาศรายชื่อแข่งแล้วก็5
ครับ
สิงหาในวันเดียวกันก็จะประกาศ สายแข่งขันนะแล้วก็ประกาศแผนที่ที่จะใช้ในการแข่งขันในรอบต่างๆนั่นเอง
ครับ
เออ
นี่
ผม
และแข่งจริงวันที่10
นี่
สิงหาคมแข่งรอบ8ถึง32ถึง8ทีม
ครับ
ครับ
อ่ะฮะ
11 สิงหาคมต่อมาครับต่อเนื่องเลยครับผมรอบ8 ทีมจนถึงชิงชนะเลิศ
ครับวันเสาร์และวันอาทิตย์
จริงๆเอาชัวร์ๆก็คือเช็คตารางในเว็บไซต์ดีกว่านะคะยังไงลอง
ใช่
ครับผม
ไปดูเพิ่มเติมในเว็บไซต์
สถานที่แข่งขันเช่นเคยครับผม32ทีมถึง8ทีมร้านชูเตอร์รัชดา 36 แยก
ครับ
11 รอบ8 ทีมถึงรอบชิงชนะเลิศร้านเดิมครับผม
ซอยเสือใหญ่
ครับ
อ้าวแล้วจะบอกทำไม
ฮะ
ทำไมไม่พูดว่าทั้งหมดล่ะ
อะไรนะ
ให้มันเอาก็ซอยเสือใหญ่อ๋อ
จะได้มีอะไรพูดไง
อ่ะก็ยังไงไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์
SF ครับผม
โอเค
โอเค
ก็ยิ่งใหญ่จริงๆนะ7
เสียงมันเปลี่ยนเลยว่ะ
ปีแล้วนะครับแล้ว
ครับ
นะ
การแข่งขันยังแน่นเอียดอยู่เลยนะฮะ
ครับผม
กลับกันมาแล้วนะจ๊ะ
วันหลังไม่ต้องเอามานี่บอกให้ใส่พูดภาษาคนรู้เรื่องไหมฮะ บอกให้เอา03เครื่องนี้ตังมันมีตังมันมี
แกสลับไหม03 อยู่นี่03อยู่
ไปใส่ 01
ไม่พี่ไม่พี่ไม่
นี่ โอเคตอนนี้เราเข้ากันมาแล้วนะอยู่ที่เซิร์ฟ 6
โมโห
ครับ
Channel 7 ห้อง107นะครับ
ครับ
และ password ของเราคือ
4 5 6เฮ้ยมีอยู่1,000
ครับ
กว่าบาทเนี่ย
คือตอนนี้ผมมีข้อเสนอนะฮะ
อะไร
ไม่ต่างกันครับ
คือตอนนี้ป่านยังเข้าไม่ได้
มา
ฮะ
ถ้าป่านเข้าไม่ได้เนี่ย
แล้ว
เราเริ่มเกมกันก่อน
ต้องอันดับสุดท้ายเลยใช่ไหมฮะ
เหรอ
แล้วไม่มีอะไรเลยเนี่ย
มันแรนดอมอยู่แล้วป่าน
อย่ามาซื้อตีมืออย่ามาซื้อของนะ
มาแล้วรอก่อน
ซื้อเล่นอยู่พี่
เราจัดของเรา
เซิร์ฟเวอร์
เดี๋ยวกันใจเย็นทุกคนมาแล้ว
เฮ้ยอย่าซื้อ
6 Channel 7 ห้อง
ไม่ยอม
107 นะครับ password นะฮะ456
ครับ
นะครับ
password
บอกว่าให้ใส่0303เครื่องนี้ดูมันใส่01มามีอยู่1,016 บาท
โอเค มากันแล้วนะจ๊ะเริ่มมากันแล้วนะครับ
เฮ้ย ready เลย ready เลยเสียเวลาไม่ต้องซื้อของแล้วไม่ต้องซื้อของ
เดี๋ยวดิ
ไปถอดปลั๊กเลยถอดปลั๊ก
ตังค์มันเหลือ
เซิร์ฟเวอร์6 Channel 7 ห้อง 107 Password
4 5 6เอาเร็วๆเข้ามาเร็วเข้ามาจะได้ไปเลยเฮ้ยคุณอย่ามาซื้อของอย่ามาซื้อของแถวนี้ อารมณ์สิวดูสินี่ยังมีนู่นนี่นั่นนี่ไม่มีอะไรเลย
นี่อะไรล่ะไม่มีเหมือนกัน
นี่ยังมีคุณยังดูอยู่คุณยังมี
ไอ้นี่บุญเก่าล้วนๆเลย
ผมก็ไม่มีพี่
นี่ดิฉันนี่ศูนย์หมดเลยนี่
ผมก็ศูนย์หมด
อารมณ์
งั้นผมซื้อก่อนแล้วกัน
ไอ้นั่นพูดไม่รู้บอกให้ลงเครื่องที่ 03เอามา
ใครอะ
ผมไง
มายังไหน
พร้อมไหม
ไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ
Ready
น้องๆคะ
เป็นที่ผมเองสินะครับ
ไหนอะมีคนเข้ามายังอะ
มีแล้วเนี่ยเซียนซิมบิลเดอร์
เซิร์ฟเวอร์6 Channel 7 นะคะ ห้อง 107 Password 456
มาลองกดเลยดิ
Special Force นะคะ น้องน้องไม่เข้าแบตเตอรี่
น้องเข้าแบตเตอรี่ชัวร์
เข้าแบตเตอรี่รอ SF
วันนี้คนที่คีย์ห้องอาจจะชื่อประหลาดนิดนึงฮะ ชื่อเบรเบรสไตล์
กดเลยฮะกดเลยกดเลย
แบสไตล์
กดเลยอีเวนต์003กดเลยครับ
ครับผม
กด ready เลยฮะ
ยังจะ
ไลฟ์01กด ready เลยครับ
เอากด ready ไปแล้วเมื่อกี้
โอเค
แบ้เหรอ
แบ้สไตล์น้องอาจจะแบบว่า เอ้ย ใครวะ 107 แบ้สไตล์ใครวะ
แบ้ แบไงแบไง
โอ้ยฟอสเทส
แป๊วหมี
แบไอ้น้องแบ้น่ะ
อ๋อโอเค
เฮ้ยนี่ด่านไหนเนี่ยไม่รู้จักเลยเนี่ย
ฟอสเทส
เดี๋ยวทำให้รู้จัก
เฮ้ย
รู้จักฮะเดี๋ยวรู้จัก
เราจะวิ่งยังไงไม่รู้จักใครอ๋อ
อะไรอ่ะ
เฮ้ย ยิงไม่ได้เลย
เดี๋ยว ไม่เจอใครเลย
ฟีเดอร์ขอบคุณครับอุ๊ยอะน้องเบ้
เฮ้ย
แบแบแบ
แบ้แบ้แบ้
เฮ้ยดิฉันก็ไม่เจอใครเลยอะเจอหกสองใบ
เฮ้ยยอดข้างหลัง
โหวิ่งไม่เจอใครมายิงกันเอง
ซิม
มาหันมาตก
วิ่งต้องนานอ่ะ
โอ้พี่วูที่หนึ่งครับโอ้โหฟอร์มดีมากครับ
โอ้โหฟอร์มโหดมากนะฮะ
เฮ้ยวิ่งอยู่ต้องนานอะไม่เจอใครเลยพอเจอก็ไม่ยิงอ่ะทำไมอ่ะแม่ขอโทษที
ไปแย่แล้วเก็บได้แค่คนเดียวเอง
เหมือนกันแหละ วิ่งอยู่ต้องนานไม่เจอใครเลย
เฮ้ยวันนี้คิวเท่าป่านอ่ะ
ผมไม่เจอใคร
จ้าเอาเถอะ
พี่อยู่ไหนกัน
ไงอะ
เทช็อตอะ
จ้ะวันนี้เรา10 kill นะฮะ แล้วก็บูตอนนี้กระโดดไป6 kill แล้ว
มา
แย่ละ
รีบ
อุ้ยโอ้โห
ไม่เอาอย่ามารีบดิ
7-1พี่บู
แม่ไปเจ็ดแล้ว
นี่ไง
คิวเดียวเอง
แล้วครับ
แม่ไปเจ็ดแล้วอ่ะ
ครับ
ฉันยังไม่เจอใครเลยอ่ะยิงไปได้คนเดียวอ่ะไม่เอาสินี่ขโมยตังค์ฉันขโมยตังค์ฉัน เดี๋ยวก่อนไอ้03
อ้าว
แม่
อย่าเรียกผมแม่พี่
จบเถอะแม่
อย่าเรียกผมแม่ผมขอร้อง
ก็เห็นหน้าเหมือนกันน่ะ
อย่าเพิ่งจบ
แม่
แม่อย่าเพิ่งแม่
เรี
เรียบร้อย
แม่ที่หนึ่งครับ
ครับ
แม่ยืนนี่แม่
บู โอ้ยตายแล้ว
ที่หนึ่ง
อ่ะเบรกก่อนเบรกก่อนนี่เรียงตามนี้เลยป่ะเนี่ย
ที่สามที่สี่ที่ห้าเฮ้กลับมากันแล้วตามลำดับ
เฮ้ยอย่ามาเหยียบเท้าอย่ามาเหยียบเท้า
อันดับหนึ่งแม่ครับ โอ้ยหมู มีเวอร์ชันแม่ครับว่าไงครับวันนี้
ครับผม
อ่ะที่สองป่ายแล้วที่สามเมย์นะคะที่สี่ปอยจิโกะแล้วก็ที่ห้าเอ็มแล้วบอกว่าวันนี้ไม่ต้องจับแล้วเพราะว่าเซียนอ่ะบัญชามาเลยว่าต้องเป็นดึง
โอเค แล้ววันนี้ตัวเลขที่ออกมาจะเป็นของใคร ลุ้นเลยมาแล้ว
ห้า อ่ะดึง
โอ้ยพี่
ดึงไป
ผมว่าวันจันทร์ไม่ต้องแข่งเกม
เฮ้ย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 
พูดมาเลยว่าคุณผูกขาดการค้า คุณผูกขาดการดึงอ่ะ
มันเป็นอะไรที่มันไม่ได้เตรียมที่แบบ
ไม่กูพี่จะบอกว่าตอนแรกพี่อยู่ที่ห้ามาตลอดเลยแล้วพอใกล้จะจบเฮ้ยอยู่ที่สามได้ไงไม่รู้อ่ะ เฮ้ยแต่ตรงไหนดีเนาะ
คุณผูกขาดการค้า
ตอนแรกนี่ก็ไม่ได้นั่นเหมือนกันนะ ก็หนึ่งคิวมาพอ
โห ป่านแย่งที่พี่อะพี่เล็งเอาไว้อะ แล้วพี่อะตรงไหนแล้วทีเนี้ย
ตอนเขางามเหลือเกิน
แล้วดูสิแล้วคนก็แย่งกันหมดแล้วอ่ะ
ชินแล้วอ่ะ
แล้วพี่จะตรงไหนอะเนี่ย
พี่เดี๋ยว
พอแล้ว
เฮ้ยจะตก
อย่าพึ่ง
เดี๋ยว
มันมีกระดุม
ทำอะไรน้องเขาเล่า
ไปยัดอะไรตรงนั้น
ไม่ก็จับว่า
มานะมานะมานะ
ให้ลึกๆก่อนเปิดลึกๆก่อน
เดี๋ยวก็ยังไงก็ตามนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางบริษัท True Digital Plus ด้วยนะครับผู้ให้บริการเกมเฮ้ยอย่าลึกไปก่อนนะ เดี๋ยวออกทีวีไม่ได้
พี่
เกม Special Force นะครับผมรวมไปถึงเกมทุกๆเกมที่ได้เข้ามาโปรโมทกัน แล้วก็เราได้ประชาสัมพันธ์ข่าวในการ
แล้วก็อย่าลืมช่วงกิจกรรมช่วงนี้นะครับ กับ 7 ปีกับ Special Force ฮะกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับ
ครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครเล่นการเบลดอยู่นะฮะ เกมบนมือถือก็อย่าลืม add มาได้นะครับ POCHI นะฮะ
เขาบอกว่าเวลาเหลือเยอะดึงกันได้เต็มที่ค่อยๆดึงทีละเส้น
อ๋อเหรอ โอ้ย
เฮ้ยคุณมาอะไรกลุ่มฉันดิฉัน
อย่ายุ่งกับผมมันทับลายกัน
เขาทำอะไรกันอ๋อปะอย่างเงี้ย
อ๋อค่อยๆดึงได้ค่อยๆดึงได้เลย
เอาไงเริ่มเลยไหม
นะฮะ
ทีละคน
ทีละคน
ดึงทีละคน
ผมก่อน
ที่หนึ่งไง
แวก
โอ้ยโอ้ย
มันสัมผัสได้
พี่เร็วๆพี่เร็ว
ว่ามันแบบมัน
อ๋อคุณต้องดึงช้าๆใช่ไหม
โอ้ยที่สองครับที่สอง
โอ้โห
เห็นนักมวยไหม
กบหัวกบหัวกบหัว
ดึงรูดเฮ้ยดึงย้อนย้อน
เฮ้ยน้อง
โอ้ย
ดึงย้อนดึงย้อนดึงย้อน
โอ้ย ผ่านโหดร้ายมากอ่ะ
เอางี้
ที่สี่
เดี๋ยวแป๊บนึงของคุณ epic มากคุณทำให้ตาย ของคุณเป็นเหมือนกด ulti เลยของผมเบา
เฮ้ยอย่าไปเฮ้ยพี่แปะไว้อย่างงี้พี่แปะไว้อย่างงี้
ๆพี่
ผมเริ่มหนาวแล้วพี่
พี่ทำให้เราเนี่ยนั่นละกันว่าไปสบายไว
พี่ดึงมันจะรู้สึกมันแปะแปะแปะ
อ๋อถ้าดึงช้า
ๆโอ้โห
คุณๆคุณเล่นไปดึงอย่างนั้นน่ะดึงเร็วๆน้องเขาจะเจ็บมันต้องดึงช้าๆมันต้องไล่ๆลงมาอย่างงี้ไล่ค่อยๆไล่อย่างเงี้ยนึกออกปะ
มาอย่างเยอะเลยเว้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้ติดสร้อยเมย์ติดสร้อยเอาสร้อย
โอ้
โอ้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 ยโอ้ย
เฮ้ยไม่มีติดมาเลย
บ้า
โอ้ยไม่บ้าอะไรอ่ะ
ไม่ได้รูดไงเมื่อกี้
อีกทีไหมอีกทีไหม
เออไม่ได้รูด
เมย์อีกทีแล้วกัน
แล้ว
มานั่ง
โอ้ยน่าสงสาร
โอ้ยอ่ะยังไงก็ตามนะครับ
พี่พูดว่าอะไรนะ
น่าสงสารเนาะ
พี่ยังสงสารผมอีกเหรอพี่
อ่ะเดี๋ยวเราโชว์เฉพาะตรงที่มีขนติดมาแล้วกัน
ครับ
โอ้ยโอ้มีขนเล็กๆ
มีก็ยังไงก็ตามนะครับสำหรับรายการ GG Day ของเราเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมได้นะครับทุกวันจันทร์และวันพุธอย่างนี้นะฮะเวลา 2 ถึง 3 ทุ่มสำหรับพุธต่อไปเดี๋ยวเราจะมีบรรยากาศเต็มๆของ Love Beat Fun Freshy Step Idol มาให้ดูด้วย
ไปทำบุญกันนะ แล้วก็ฝากวันศุกร์ไว้ด้วยนะคะสำหรับ Lady Camp 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มเช่นเดียวกัน วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
วันจันทร์เป็นวันของเกม
เฮ้ย